เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็พบกันอีกในรายการธรรมะประจำวัน รายการธรรมะประจำวันในวันนี้ก็จะได้เสนอหลักธรรมในพุทธอุทานต่อจากเมื่อวานอีกครั้งหนึ่ง พุทธอุทานข้อที่สองที่ ได้นำมาอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจเมื่อวานนี้นั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึง กองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้รับกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เราจะดับทุกข์ต่างๆให้หมดสิ้นไปได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องไปดับที่เหตุ เมื่อเราดับเหตุแห่งความทุกข์ได้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็ย่อมจะต้องดับลง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ย่อมมีเหตุเป็นแดนเกิดทั้งสิ้น ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นคนมีเหตุผล รู้จักใช้เหตุผลเป็นเครื่องพิจารณา ถึงความจริงต่างๆในชีวิต ความทุกข์เกิดขึ้นจากอะไรเป็นเหตุ เราก็ต้องไปดับเหตุแห่งความทุกข์เหล่านั้น ทุกข์ต่างๆจึงจะดับ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความทุกข์แล้ว ถึงแม้เราจะดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อดับทุกข์สักเพียงใดก็ตาม ทุกข์ต่างๆก็หาได้ดับลงไม่ มีแต่จะเพิ่มพูนมากขึ้นต่อไปอีก เหมือนกับที่เราแสวงหากันในปัจจุบันนี้ เราแสวงหาความดับทุกข์กันหลายลักษณะหลายวิธีด้วยกัน บางคนเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้น ก็หมดหนทางที่จะดับทุกข์ได้ ผลสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งอบายมุขต่างๆอันเป็นเครื่องมาดับทุกข์ให้แก่ตน ซึ่งอบายมุขนั้นไม่เคยสร้างความสุขให้แก่บุคคลผู้ใดที่หมกมุ่น อบายมุขไม่เคยเกื้อกูลต่อความผาสุกและความเจริญในชีวิตของบุคคล มีแต่นำความทุกข์มาให้ นำความวิบัติมาสู่ชีวิตอย่างเดียวเท่านั้น แต่เมื่อบุคคลเป็นทุกข์ขึ้นมา ต่างก็กระเสือกกระสนแสวงหาความดับทุกข์ บางคนก็ต้องไปกินเหล้าเมายา บางคนก็ไปเที่ยวดูมหรสพ ดังที่ บางท่าน ที่ได้กล่าวว่าเมื่อเกิดความกลุ้มใจขึ้นมาเราไปดูหนัง เราก็หายกลุ้ม หรือมิฉะนั้นก็ไปดื่มสุราเมรัย นัดเพื่อนฝูง มาเล่นการพนัน เช่นเล่นไพ่ หรือบางทีก็ไปเที่ยวเตร่ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เท่านั้นที่ดับความทุกข์ต่างๆให้แก่ตนเองได้ ซึ่งอันที่จริงแล้วความทุกข์ทั้งหลายแหล่นั้น หาได้ดับได้โดยการประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นไม่ มีแต่เพิ่มพูนความทุกข์ให้เกิดขึ้น ให้มากขึ้น ฉะนั้นการแสวงหาความดับทุกข์ จึงควรที่จะได้พิจารณาถึงเหตุแห่งทุกข์ แล้วเราก็ดับที่เหตุ กองทุกข์ ที่เป็นกองใหญ่โตมหึมา คือชีวิตทั้งชีวิตของเราเนี่ย เป็นที่ตั้งของความทุกข์เท่ากับเป็นกองทุกข์กองหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องหาเชื้อหาเหตุแห่งความทุกข์เหล่านี้ แล้วเราก็ไปดับที่เหตุ ทุกข์ต่างๆจึงจะดับ พยายามใช้สติปัญญาค้นคว้าพิจารณาให้มาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเมื่อได้พิจารณาถึงเหตุแห่งความทุกข์ คือพิจารณาถึงกองทุกข์แล้วก็สาวไปหาเหตุ ก็จะพบว่าเหตุที่เกี่ยวเนื่องกันมานั้น สลับซับซ้อน เป็นสายมาโดยตลอดจนกระทั่งทำให้เกิดความทุกข์ใหญ่โตมโหฬารในชีวิตนี้ขึ้นฉะนั้นพุทธอุทานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุทานในครั้งที่สองเมื่อพิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมแล้วโดยปฏิโลมแล้ว ก็เข้าใจ แล้วก็ทราบถึงเหตุแห่งความทุกข์ต่างๆเหล่านี้ จึงตรัสว่าเมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้เพียรเผากิเลสผู้เพ่งอยู่ ซึ่งธรรมอันวิเศษเช่นนั้น พราหมณ์นั้นย่อมจะกำจัดความสงสัยต่างๆที่เกิดขึ้นแก่ตนเองได้เพราะว่าพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมรู้ย่อมเห็นย่อมเข้าใจเพราะว่า เมื่อพราหมณ์นั้นย่อมรู้ย่อมเห็นย่อมเข้าใจก็ย่อมจะหายสงสัยที่หายสงสัยนี้ก็เพราะว่ารู้จักความสิ้นไปแห่งปัจจัยของทุกข์หมดสงสัยว่าทุกข์เนี่ยเกิดมาจากอะไรเพราะว่า เมื่อตนเองเข้าใจแล้วก็ รู้ทันทีว่าความสิ้นไปแห่งปัจจัยของทุกข์นั้น ก็คือความสิ้นไปของทุกข์นั่นเองถ้าหากว่าเหตุปัจจัยยังไม่สิ้น ทุกข์ต่างๆก็ยังไม่สิ้นความสิ้นไปแห่งเหตุแห่งปัจจัย ของทุกข์นั้นจึงถือว่าเป็นความดับทุกข์ด้วย ท่านพิจารณาเป็นปฏิโลมเช่นนี้จึงได้เปล่งอุทานนี้ขึ้น สำหรับอุทานครั้งที่สามคือเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทับพิจารณาปฏิจจสมุปบาทเป็นอนุโลมไปครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นปฏิโลมอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามนี้ได้พิจารณาเป็นอนุโลมและปฏิโลมคือเมื่อพิจารณามาถึงที่สุดคือพิจารณาตั้งแต่เบื้องต้นมาสู่เบื้องปลายที่เรียกว่าอนุโลมแล้ว ก็พิจารณากลับเป็นปฏิโลมอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ พร้อมกันไปก็ได้เกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นเมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นจึงเปล่งอุทานขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นพุทธอุทานครั้งที่สามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานว่ายะทาหเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตพรามนัสสะวิทูปยังติฏฐติมารเสนังสุริโยวะโอภาสยะมันตริขังซึ่งแปลว่าเมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้เผากิเลสผู้เพ่งอยู่ซึ่งธรรมวิเศษเมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารนั้นได้เหมือนกับพระอาทิตย์อันอุทัยขึ้นมาในอากาศ กำจัดความมืด ให้หมดไป ยังแสงสว่างให้ปรากฏฉะนั้นนี้เป็นพุทธอุทานครั้งที่สามซึ่งพุทธอุทานครั้งที่สามนี้มีความหมายว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานด้วยอำนาจแห่งอานุภาพของอริยมรรคที่เป็นเหตุ ทรงทราบเนื้อความกล่าวคือความเกิดและความดับแห่งกองทุกข์ด้วยอำนาจแห่งจิตและอารมณ์ตลอดจนกริยา จึงได้เปล่งอุทานนี้ขึ้นความหมายของภาษิตบทนี้คิดว่าท่านผู้ฟังทุกท่านก็คงจะเข้าใจขึ้นมาได้บ้างว่าผลจากการที่ธรรมทั้งหลายปรากฏธรรมทั้งหลายที่ปรากฏก็อาศัยความเพียรของสมณพราหมณ์ซึ่งเพียรเพ่งพิจารณาถึงสภาวะธรรมนั้นอยู่จึงเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้น และสามารถกำจัดมารและเสนามารได้การกำจัดมารและเสนามารในที่นี้ ถ้าถามว่ามารและเสนามารในที่นี้นะได้แก่อะไรคำว่ามาร หรือคำว่าเสนามาร ที่กล่าว ในที่นี้นั้นตามหลัก ที่อรรถกถาจารย์ท่านได้ให้คำอธิบาย ถึงความหมายแห่งคำว่ามารไว้ คือมารเนี่ยมีอยู่หลายประเภทด้วยกันมารประเภทที่หนึ่ง เรียกว่า กิเลสมารกิเลสมารในที่นี้หมายความว่ากิเลสนั่นเองเป็นมาร เมื่อมีกิเลสจึงเท่ากับว่ามีมาร นี่เป็นมารประเภทที่หนึ่งมารประเภทที่สองก็คือขันธมาร หรือสังขารมารได้แก่เบญจขันธ์เหล่านี้แหละที่เป็นมาร มารประเภทที่สามเรียกว่าอภิสังขารมารคือมารได้แก่อภิสังขารอันเป็นเหตุที่ทำให้ติดอยู่ในวัฏทุกข์นี้ด้วยระยะเวลาอันยาวนานมารประเภทที่สี่ ก็คือเทวปุตตมาร ได้แก่มารคือเทวบุตร หรือเทพบุตรเช่นท้าวสวัสดีมารซึ่งได้มากลั่นแกล้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณนี้เป็นต้นเรียกว่าเทวปุตตมารมารที่เป็นเทวบุตรหรือเป็นเทวดาเนี่ยโดยเฉพาะทีเดียวส่วนมารประเภทที่ห้าเรียกว่ามัจจุมารมัจจุมารในที่นี้ได้แก่มารคือความตายเพราะความตายถ้าหากว่าปรากฏกับท่านผู้ใดก็ทำให้ท่านผู้นั้นต้องวิบัติไปจากสมบัติจากความดีต่างๆที่เป็นสมบัติต้องวิบัติไปหมดฉะนั้นมารทั้งหลายเหล่านี้นะ สมณพราหมณ์จะกำจัดได้ก็ต่อเมื่อมีธรรมทั้งหลายปรากฏขึ้นธรรมทั้งหลายที่ปรากฏ และจะเป็นเครื่องกำจัดมารในที่นี้ก็คืออริยสัจธรรมถ้าอริยสัจธรรมไม่ปรากฏก็ไม่สามารถที่จะกำจัดมาร แล้วก็เสนามารทั้งหลายเหล่านั้นเสียได้การยังสัจธรรมให้ปรากฏเช่นนี้แหละ จึงเท่ากับว่าได้กำจัดมาร พร้อมด้วยเสนามารด้วย คำว่ามารหรือเสนามารในที่นี้ ท่านหมายถึงกามกามเนี่ยหรือกามารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเป็นเสนามารจำพวกหนึ่งเพราะว่าสมณพราหมณ์ถ้าหากว่ากำจัดกามอันเป็นเสนามารเหล่านี้เสียได้ก็เท่ากับว่าได้กำจัดมารได้แล้วที่ว่าอุปมาเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ปรากฏอุทัยขึ้นบนอากาศก็จะทำให้โลกนี้สว่างพระอาทิตย์ในที่นี้ก็ได้แก่ อริยมรรคนั่นเองเพราะว่าอริยมรรคน่ะได้แก่ปัญญาในโลกุตระปัญญาที่เกิดขึ้นในโลกุตระจิตนั้นมีความสว่างไสวดุจดังดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์มีหน้าที่กำจัดความมืดให้หมดไปฉันใดปัญญาที่เกิดขึ้นก็ขจัดความมืดมนในใจหรือโมหะทำให้หมดไปฉันนั้นเพราะอำนาจของโมหะที่แผ่คลุมจิตใจของสัตว์โลกอยู่ จึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้สัตว์โลกเนี่ยไม่เข้าใจ และไม่เห็นในสภาวธรรมการที่ไม่เข้าใจและไม่เห็นในสภาวธรรมเช่นนี้ จึงไม่อาจสามารถที่จะปฏิบัติตนเพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ทั้งโมหะธรรมเหล่านั้น ยังเป็นเครื่องเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้คนนี้ต้องประกอบกรรมชั่วเนี่ยมากขึ้นเราจะสังเกตได้ว่าบางคนประกอบกรรมที่เป็นบาปด้วยอำนาจของโมหะ หรือทำความผิดด้วยอำนาจของโมหะธรรม เมื่อตนเองทำความผิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งโมหะอย่างนี้ตนเองก็ต้องเป็นผู้เสวยวิบากคือผลแห่งการกระทำด้วยโมหะเช่นนั้นฉะนั้นการที่เราได้กำจัด ความมืดมนในใจได้ จะเป็นการกำจัดได้ขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตามคือจะมีปัญญาเกิดขึ้น จะเป็นโลกิยปัญญาหรือโลกุตระปัญญาก็ตามปัญญานั่นแหละย่อมจะเกื้อกูล ต่อการขจัดความมืดในใจหรือขจัดโมหะให้หมดไปได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้อบรมปัญญาญาณให้เกิดก็ไม่มีทางที่จะขจัดความมืดเหล่านั้นให้หมดไปได้ฉะนั้น ญาณปัญญาที่เราอบรมขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งมรรคปฏิปทาหรือการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางไว้นั้นเป็นเครื่องกำจัดความมืดในใจ ให้หมดไปโดยเฉพาะแต่เราปฏิบัติตามมรรคปฏิปทาแล้วความมืดต่างๆก็หมดไปได้ เนี่ยเป็น พุทธอุทานที่มีความหมายอย่างนี้เพราะขึ้นชื่อว่ามารแล้วจะเป็นกิเลสจะเป็นเบญจขันธ์ หรือจะเป็นอะไรก็ตามย่อมเป็นศัตรูแก่ความดีทั้งสิ้นถ้าหากว่ามารทั้งห้านี้เกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใดก็ตามก็แสดงให้เห็นว่าศัตรูของความดีนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าศัตรูของกุศลเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้ว เราจะกำจัดศัตรู ของกุศลหรือศัตรูของความดีได้ก็ต้องกำจัดที่มารนี้ซึ่ง การจะกำจัดมารได้ก็ต่อเมื่อ เราได้ใช้ความภาคเพียรพยายามเพ่งทำให้ปรากฏก็คือจะต้องอบรมทำให้ปรากฏเกิดขึ้น นั่นแหละจึงจะเป็นผู้ ชนะมาร หรือเป็นผู้ที่กำจัดมารได้ดวงปัญญาที่เราจะต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้น ในจิตของเรานั้นถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเพราะการใช้ชีวิตที่เราดำรงกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้ปัญญาให้มากเพราะว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้
มักจะลวงเราอยู่เสมอ คนที่ปราศจากปัญญานั้นย่อมจะเข้าใจสิ่งต่างๆคลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงเราจะต้องมีปัญญาสอดส่องและเราจะเห็นความจริงในสิ่งนั้นๆถ้าหากว่าขาดปัญญาเป็นเครื่องสอดส่องแล้วความจริงจะไม่ปรากฏเราจะไม่เห็นความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งฉะนั้นชีวิตที่ดำรงอยู่ท่านจึงสอนว่าต้องดำรงอยู่ด้วยปัญญาผู้ที่มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาเท่านั้น จึงจะจัดว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐสุดและก็จัดว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดก็คือจะต้องมีปัญญาเข้าใจความจริงต่างๆโดยถูกต้องไม่เป็นผู้ที่เข้าใจอะไรคลาดเคลื่อน หรือผิดจากความเป็นจริงการเข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกต้อง โดยไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนั้น เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่อย่างผู้ที่มีปัญญา ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาอย่างนี้และการที่เราจะมีปัญญาได้ก็ต้องอาศัยการอบรม ให้เกิดเช่นท่านผู้ฟังสนใจในการสดับมีการหมั่นฟังอยู่เสมอก็ดี หรือเป็นผู้ที่สนใจในการอบรม ปัญญาให้เกิดความเฉลียวฉลาดอยู่เสมอก็ดีสิ่งที่เรากระทำกันอยู่เช่นนี้เสมอๆนั้น เป็นการปลูกฝังปัญญาให้เกิดขึ้นเป็นการเพาะปลูกคุณธรรมให้เกิดขึ้นภายในจิตของเราและเมื่อเรามีปัญญาแล้วย่อมจะทำอะไรเนี่ยไม่ผิดพลาดคนที่มีปัญญาเท่านั้นแหละ จึงจะทำอะไรถูกต้องได้เหมือนกับคนที่ เดินอยู่บนเส้นทางที่มีแสงสว่างย่อมจะไม่หลงทางถ้าเราขาดปัญญาเป็นเครื่องนำทางแล้ว ชีวิตที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะหลงทางได้ เหมือนกับที่เราจะเห็นได้ทั่วๆไปว่าเราหลงกันอยู่มากมาย บางคนหลงทางเดินไปสู่ทางตันต้องเข้าคุกเข้าตารางไปก็มี บางคนต้องประสบต่อความวิบัติ
บางคนต้องประสบต่อความวิบัติชีวิตไม่ราบรื่นอันนี้ก็เกิดมาจากเพราะว่าเราเนี่ยขาดปัญญาเป็นเครื่องส่องนำชีวิตชีวิตจึงต้องประสบต่อความทุกข์ยากลำบากเช่นนั้นทำให้ เราประสบต่อวิบากอันไม่ดีแล้วก็วิถีของชีวิตก็ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการประกอบกรรมอันไม่ดีของเราเอง และก็ผลที่ทำให้เรากระทำเช่นนั้นก็เกิดมาจากอำนาจของ อวิชชาคือความไม่รู้หรือความรุ่มหลงนั่นเองฉะนั้นการทบทวนพิจารณาถึงสภาวะธรรมเช่นนี้นะบ่อยๆ อยู่เสมอๆย่อมทำให้เราเป็นคนมีเหตุมีผลดีขึ้นชีวิตที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปในวัฏฏะสงสารอันหาเบื้องต้นเบื้องปลายหาที่สุดมิได้เช่นนี้ก็เป็นไปในลักษณะที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมนี่แหละไม่ต่างไปจากปฏิจจสมุปบาทธรรมนี้ได้เพราะว่าเหตุและผลที่มันเกี่ยวเนื่องกันไปดุจดังสายโซ่ก็เป็นสภาวะธรรมในปฏิจจสมุปบาทนี้ทั้งสิ้นตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ ก็เพื่อจะชี้ให้เราได้เห็นถึงเหตุปัจจัยอันเป็นไปในวัฏฏะและเราจะ ยังเหตุปัจจัยเหล่านี้ให้สงบระงับลงไปได้ก็ต้องเป็นผู้ที่ ใช้ความภาคเพียรพยายามในการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ให้มากอยู่มารและเสนามารต่างๆก็จะถูกกำจัดไปเมื่ออาทิตย์อุทัยขึ้นก็คือเมื่อญาณปัญญาปรากฏเกิดขึ้นภายในจิตของเรา ซึ่งเป็นผู้อบรมอยู่เสมอๆแล้ว อำนาจแห่งญาณปัญญาเหล่านั้นแหละ ย่อมจะกำจัดความมืดมนในใจ หรือความโง่เขลาต่างๆที่ปรากฏเกิดขึ้นในใจให้หมดไปคนที่สามารถกำจัดความมืดให้หมดไปได้นั้นก็เท่ากับว่าเป็นบุคคลผู้ที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม อันไปถึงจุดหมายปลายทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเราแล้วเพราะว่าเราได้กำจัดความมืดให้หมดไปแล้วเราก็จะประสบต่อความสว่างไสว ก็จะไม่ตกไปเป็นทาสของอบายมุข ไม่ตกไปเป็นทาสของมารอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่ามารก็ไม่มีทางที่จะได้ช่องเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติเช่นนี้เป็นผู้ที่ตั้งตนอยู่ในความประมาทก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้มารได้ช่องคนที่ปฏิบัติตนด้วยความประมาทนั่นแหละเป็นการเปิดช่องทางให้แก่พญามารในการที่จะย่ำยีจิตใจ และก็ทำให้ตนเองนี้ต้องประสบต่อความทุกข์อยู่เสมอๆอันนี้เป็น พุทธวจนะที่เป็นพุทธอุทานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอุทานขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งที่3ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะเข้าใจในพุทธอุทานทั้ง3ข้อนี้แล้วเพราะว่าเกิดขึ้นในกาลเดียวกัน หมายความว่าเกิดขึ้นในปฐมโพธิกาล และในที่ประทับบัลลังก์เดียวกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอุทานนี้ขึ้นมาณบัลลังก์แห่งนั้นคือโพธิบัลลังก์เพราะฉะนั้นจึงได้ นำมาเสนอท่านผู้ฟัง รวม4วันด้วยกันก็คิดว่าคงจะเข้าใจได้บ้างพอสมควร
และขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงได้ปกปักรักษาให้ท่านสาธุชนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นผู้สำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาโดยทั่วกันทุกๆท่านสวัสดี